จิกทีกระโดดที จิกทีกระโดดทีเจอเหยื่อดีๆทำหัวสั่นหัวคลอนนกเอ๋ยกระเดาดินออกหากินตามถิ่นดอนจิกทีกระโดดที จิกทีกระโดดทีเจอเหยื่อดีๆทำหัวสั่นหัวคลอนเจอเหยื่อดีๆทำหัวสั่นหัวคลอนแค่นี้ทำท่าให้ดูหน่อยค่ะเพื่อจะได้เอาไปต่อยอด คนไหนที่เอวดีๆน่ะท่าจะสวย
มีท่าไหมล่ะ
นี่แต่ท่าฉันมันไม่ค่อยสวย
เอาไม่ต้องเอาร้องเพลง ผมลองนึกก่อน มันนานแล้วมัน20 ปีแล้ว
เอานกกระเด้าตัวผู้และตัวเมียไปอยู่เรียงกันไป
ตัวเมียมันใกล้ๆตัวผู้สมองกำลัง replay อยู่
มาเลยมา
มันนานแล้วมัน10 กว่าปีแล้ว
เอากล้องจับชัดๆนะครับแฟน
หนึ่งสองสามนกก็กางปีกหน่อยสิ เห็นว่ากระไดนับอีกจักหน่อย หนึ่งสองสามนกเอ๋ยกระเดาดินออกหากินตามถิ่นดอนจิกทีกระโดดที จิกทีกระโดดทีเจอเหยื่อดีดีทำหัวสั่นหัวคลอนเจอเหยื่อดีดีทำหัวสั่นหัวคลอนนกเอ๋ยกระเดาดินออกหากินตามถิ่นดอนจิกทีกระโดดที จิกทีกระโดดทีเจอเหยื่อดีดีทำหัวสั่นหัวคลอนเจอเหยื่อดีดีทำหัวสั่นหัวคลอนโอเคปรบมือ